สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับช่องอ้ายขุนดอน Channel ลูกอีสานบ้านนาครับพี่น้องครับ มาพ้อพี่น้อง อีกแล้วครับผมเช้าๆมามื้อนี้ พามาเบิ่งของงามๆครับพี่น้องครับ <laughs> พามาเบิ่งของงามๆ มาเบิ่งงัวเพิ่น เป็นงัวสาวน้อยครับพี่น้องครับ มาเบิ่ง ตัวแดงๆครับพี่น้องมาเบิ่งงัวแดง ลูก ตัวใดเดี๋ยวสิไปสอบถามเบิ่งเจ้าของเพิ่น พอดีเห็นงัวเพิ่นทรงดีมาดีแน่จักหน่อยอยาก แชร์ประสบการณ์อยากแชร์ให้พี่น้องได้รู้ได้เห็นครับพี่น้องครับให้ได้เบิ่ง ว่างัวเขาเจ้าคือ ทรงลูกดีแท้ เอารอติดตามเบิ่งครับพี่น้องครับเป็นไดไปเบิ่งของงามๆครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ โอ้ พุ่นนะครับมีเจ้าของเพิ่น อันนี้เจ้าของเพิ่นครับพี่น้องครับพุ่น พิกัดอยู่ไสครับนี่งัว
อยู่นนทศรีครับตำบลนนทศรี
บ้านโนนราศีติครับ
บ้านนนทศรีอยู่ตรงข้ามอบตนนทศรีครับ
พี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง
มาอบตนนทศรีก็อยู่ตรงข้ามกันเลยครับทางทิศตะวันออก
มาดี ส่งดีแต่หือ ลูก
ใจเย็น
ตัวใดครับนี่ลูกตัวใดนี่
พ่อฮุตตันลูกฮุตตันเนี่ยพ่อ ผสมฮุตตัน
วัวแม่ โอ้งามเนาะครับเนาะ สูง
ชบาแก้ว
หนา
ใจเย็นลูก
แล้วก็ได้ ซื้อว่าจะไหน
ชบาแก้ว
จะบาแก้วโอ้ครับพี่น้องครับ
ชบาแก้วว่างั้นว่า
งัวเขาเจ้านั่นตัวแม่ครับตัวแม่
บ่ท่านได้แท่งดังเลยนี่บ่แท่งดังเนี่ยบ่สนเข้า
ใส่เมาตัวแม่นี่
เดือนกุมภานี่ก็ ขวบปีแล้ว
หัวหลุนเนาะ
เกิดวันที่7 กุมภา
7 กุมภาเกิดอ่ะ
แมน7 กุมภา
โอ้หัวดุน
63
เขานิดหน่อยครับพี่น้องเลือดสูง
64เป็น63
ลูกพ่อไอ้หยังนี่ลูกพ่อไอ้หยัง
พอฮุตตัน
ฮุตตัน
ฮุตตัน
ลูกพ่อฮุตตันอายุเท่าไหร่นี่ครับนี่
ก็ ใกล้จะขวบแล้วเนี่ยเดือนกุมภานี่เหลืออีก
เนี่ยนะ
3 เดือน 3 เดือนกว่า
โอ้สูงสีทอแม่แล้ว
เดือนนี้พฤศจิกาเนาะ
แม่มัน ได้ลูกจักตัวแล้วแม่
เนี่ยลูกแรก
นี่ลูกแรก
แมนแม่สาว้
โอ ออกทรงลูกดีเนาะแดงคักก็แม่ฮุตตันนี่ให้ลูกดีเติบไปเด่นเนาะฮุตตันเนาะ
แมน
พอฮุตตัน ได้ส่งขาใหญ่แข้งขาใหญ่สูง แล้วก็หัว
ถ้าเป็นตัวเถิกเนี่ยอย่างนี้ครับคนนี้
โอ้หัวหลุนเนี่ยครับพี่น้องบ่มีเขาครับหัวหลุนครับงัวหัวหลุน
แต่เบิ่งแม่มันกับบ่มีเขาเนี่ยแม่มันก็3
<laughs> ของงามๆ
ปีแล้วไหม
บ่ท่านได้สนเข้าแม่กับบ่มีเขา
มีนิดเดียวติ๊ปี้ออกมาทับข้อมือไป
แม่เลือดสูงครับ
ข้อมือ
แม่สิพร้อมแน่จะน้อยเพราะว่าส่งลูกดีให้น้ำนมลูกดี
ลูกท่านได้เศร้ากินนมเนี่ยคุ้มกินนมแม่แม่เริ่มบ่ให้กินแล้ว ตอนนี้แม่กำลังท้องอยู่เนี่ยได้3
อ๋อ
เดือนแล้ว
แม่ท้องแล้ว
แม่ผสมได้3 เดือน
โอ้
3 เดือนก็
ผสมยังไงครับ
วันนี้เอาสติงเล่ป่ะ
โอ้สติงเล่ก็ให้ลูกดีแล้วครับเนาะ
ที่แรกว่าจะเอาหุดตันคือเก่าล่ะแต่ว่าพอดีหมอน้ำเชื่อหมดว่าซั่นก็เลยได้สติงเล่
<laughs> โอ้งัวของเขาเจ้างามกินหญ้าดีเล่มหญ้าดีเนาะ ปุ่นครับแข้งขาใหญ่
หุดตันหุดตัน
ฮุตตันลูกฮุตตัน ฮุตตันรหัสอิหยังเหรอ
ตอง9/1
ตอง9/1โอ้ก่อนไปได้จับได้ครับ ซื้อว่าจังไดก่องัวนี่
ชบาแก้ว
แม่ซื้อว่าหยังแม่ทู
แม่ชื่อว่าไอ้น้ำตาล
น้องน้ำตาล
ที่แรกว่าจะใส่เมษาล่ะมันเกิดเดือนเมษาเอง
แม่น้ำตาล เล่มหญ้าดีกินหญ้าดีครับ
<laughs>
แม่ส่งลูกเบิ่งสอง ส่งลูกดี ผู้แม่เพิ่นก็ มัวแต่ได้ลูกสาวแรกเนาะแม่นบ่ครับ
ลูกแรก
ลูกแรก กินหญ้าดี
กินแต่หญ้ากับนมแม่ ห้ามเฮิมนี่บ่ได้ต่อยเลย
ครับ
แต่เกิดได้กิน นี่คักก็นี่ตัว
โอ้นี่ขนาดบ่ได้
เบิ่งตาหางแบบ
เบิ่งใกล้ๆครับพี่น้อง
เงาหางปกหางมันนะใหญ่ครับ
โอ้ถ่ายหางนาได้
หางไปก็แม่อีก
โอ้ครับพี่น้องครับแดงแข้งขายีดี สูงหัวหลุนครับพี่น้อง บ่แม่นใกล้สิครบปีแล้วเด้เนาะใกล้สิครบปีแม่นบ่
ประมาณนี้ละ
10 เดือนบ่เหือฮอดบ่ประมาณ10 เดือนเนาะ
หมดแล้ว
10 เดือนฮอดแล้วแม่นบ่ ความสูงนี่ใกล้เคียงแม่เลย
เนี่ย พฤศจิกาก็หมดแล้ว
สูงใกล้เคียงแม่นะครับเบิ่งให้เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง อันนี้
วันที่7 กุมภา ก็ขวบแล้วปีนึงละ
ครับ ของสวยของงามงัวเขาเจ้าส่งลูก
จะบาแก้วจะบาแก้ว
โอ้ ชบาแก้วครับ
ค่อยๆไปถ้าเกิดเขาปวดพลาดมันก็ตื่น
แดง เข้ม แข้งขาใหญ่ดี
จะบาแก้ว
ชบาแก้วเจ้าของเพิ่นครับพี่น้อง
นี่ดอก
โอ
ยามเช้านี่ออ้กจากคอกนี่หาวแล่นว่า <laughs> ออกกำลัง
ขุนดีๆเลี้ยงดีๆนี่คักอีหลีนะครับเนาะ ขุนดีๆเลี้ยงดีๆแห่งสิได้สูงให้ได้หนาครับก็นี่เนาะครับมันมาหนาดีเนาะครับเนาะ ทรงหนาหัวหลุนน้ำเนาะเลือดสูง
แม่น
โอ้ยค่อนข้างสิง่วเอฟพุ่นละครับ เบิ่งเด้อพุ่นนะ เบิ่งเด้อพุ่นนะโอ
แม่มันก็บ่ทันได้ปานใดดอกก็เกือบร้อยอยู่
้ โตแม่ต่างหากครับ โอ้ท่านได้สนเข้าเลยใส่เมา เดี๋ยวเปลี่ยนเมาได้สวยๆก็สิงามเนาะ
สายของข้อหัวเขาออกสายของข้อแดง
ที่แรกก็ผูกข้อแดงเห็นพัฒนาการงัวตัวนี้ได้ดีครับ
แล้วเอาออกมันตึงนะข้อมัน
พัฒนาการ
หนา
พัฒนาการงัวตัวนี้ดีครับพี่น้อง
เลื่อนยังก่อน
แม่ทรงลูกดี แม่กับผสมไปเรียบร้อยแล้ว
รุ่นข้อมันหน่อย
ผู้แม่กับผสมเป็นสติงเล่ไว้
ไง กินแน่
ผ่านแล้ว3 เดือน
ผ่านแล้ว
โอ้สวยๆครับ
ผสมเทียเดียวเลยเด้
ถ่ายไกลๆสวยๆนี่ครับ
ก็ได้หลายเทีย เทียเดียวเข็มเดียว
ฝากพี่ตอนน้องเบิ่งของผู้ใดมักสาวกสายงัวงามครับพี่น้องเลี้ยงงัวงาม
กินยาอยู่
ผู้ใดอยากกระแชร์ประสบการณ์ให้เห็นเพิ่นเลี้ยงได้อยากให้พี่ให้น้องได้เห็นครับพี่น้องลงคลิปไว้ ครับ
จะบ้ามานี่
สวย
จะบ้าแก้ว
น้องชบาแก้ว
บ้า กินยาดีครับ
อีกงัวอีกฟาร์มคอกบ้านๆเนาะ
แหมนุ่นออก
เลี้ยงหลายตัวบ่ครับนี่บ่ต้องเลี้ยงหลายเนาะ
นี่โยมแม่ลูกนี่แล้วเอาออกมาจากในบ้านเอาแยกออกมาจากในบ้านของพ่อตาของเราก็มีอยู่
อ๋อ ครับ อ๋อครับ
เพราะว่ามันอยู่หลายตัวคอกมันเต็มเนาะ
แออัดเนาะ
อึดอัด
เราก็ต้องมา
อยู่พุ่นน่ะอยู่หลายตัวแล้วคอกมันสิแฉะขี้เละ
พื้นที่ กินหญ้าก็กินหญ้าทั้งมีหญ้าหญ้าปลูก
หญ้าปลูกก็มีทั้ง
เป็นหญ้าปลูกก็มีส่วนมากที่กินหญ้าปลูก
หญ้าลูซีหญ้าเนเปียหญ้า
แต่ว่า
หวานอิสราเอล
ครับ หญ้าธรรมชาติก็กินเล่มกินดีกินหญ้าดีครับพี่น้องเบิ่งแหน่ถ่ายกกหางใหญ่ๆแล้วครับ
ธรรมชาติ
ฝ่ามือไปว่างใส่เบิ่งคือสิคักเนาะ
โอ้เต็มเลย
บ่แม่นสิดีดซะบ่
บอ
หางยาวครับพี่น้องเบิ่งแหน่หางลากพื้นเลยครับ
สบายแก้ว
เบิ่งแหน่หางลากพื้นเลยอู
เนี่ยเต็มมือเลย้
ครับพี่น้องเบิ่งถ่าย
มือเลย
จับได้คุ้นๆเลย
หุ่นไหม
พุ่นน่ะ
หล่นมืออา ฝ่ามืออาจักหน่อยยังอยู่ครับเห็นว่า
โอ้ อิจฉาผู้ใดง่วงงามเลยเนาะครับ พุ่นน่ะครับเบิ่งแหน่จับรูปได้ หนาใหญ่ดี
แดงเหมือนกันเหรอ
เลือดสูงครับ โอ
สายพันธุ์
้
คนละเหลือ
เอา พิกัดอยู่ไสก่อนเฮ้ยฝาก อยู่ตำบลโนนราศีบ้านโนนราศีติ
อยู่โน่นราศี ครับอยู่ตรงขามกับวสโนนราศีเนี่ยแหละ
โอ
ตรงขามกันเลย
้สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องช่องอ้ายขุนดอน Channel ลูกอีสานบ้านนาพาพี่พาน้องมาเบิงงัวงามเพิ่นเลี้ยงได้บ่เลี้ยงหลายโตดอกครับแต่ว่ามีอยู่โตสองโตแต่ว่างัวเขาเจ้าส่งลูกดีดี เลือดสูงอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ
สวัสดีครับไปอีกแล้ว